สวัสดีค่ะ ก็วันนี้ได้มาแล้วนะคะกับ AgeLOC Me นะคะ อันนี้คือกล่องนะคะ เวลาที่เขาส่งมาที่บ้านเราเนี่ยกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เปิดกล่องมาข้างในมีอะไรบ้าง นี่ สวยงามมากนะคะ เห็นไหมเอ่ย เริ่มต้นจากอันแรกเป็นคู่มือการใช้นะคะ เสร็จแล้วก็จะเป็นคำแนะนำในการติดตั้งเครื่องนะคะ แล้วก็ข้างในก็จะประกอบด้วยตลับทั้งหมด 5 ส่วนนะคะ ส่วนนี้จะเป็นเขาเรียกว่า ageLOC Day นะคะ แล้วก็ ageLOC Night นะคะ แล้วก็ประกอบด้วยเซรั่มนะคะ ในเซตแรกเนี่ยเขาจะให้มาทั้งหมด 5 ส่วน ซึ่ง 5 ส่วนนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวเขาเรียกว่า calibrate ดูก่อนว่าผิวเราเนี่ยสภาพเป็นยังไงนะคะ แล้วก็จะมีเจ้าตัวเครื่องค่ะ นี่พระเอกของเราเจ้าตัวเครื่องนะคะ ด้านหลังเครื่องเนี่ยมีฐานให้มาเลย ก็คือพอคุณได้รับเครื่องเนี่ยพร้อมใช้ได้เลยนะคะ เสร็จปุ๊บเกิดสมมุติว่าเวลาคุณไปไหนมาไหนเนี่ยบริษัทก็ละเอียดละออมากเลยค่ะ นี่เตรียมมานี่มาให้ด้วยนะคะ แพ็กเกจสำหรับคุณแบ่งครีมเผื่อที่จะต้องเอาไปใช้ต่างจังหวัดนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าต้องไปต่างจังหวัดหลายวันจริงๆ หรือไปต่างประเทศอยากพกเครื่องไปนี่เลยค่ะ กระเป๋าพกพา ageLOC Me นะคะ พกง่ายสะดวกไปไหนก็ได้ และที่สำคัญค่ะ ในเซ็ตเรามีเจ้าตัวนี้มาให้ด้วย ageLOC Clean and Tone สูตรใหม่เฉพาะนั่นก็คือสูตร ageLOC Me ล้างหน้าเสร็จในนี้จะเป็นทั้งหน้าแล้วก็โทนเนอร์ ล้างหน้าเสร็จปุ๊บ เปิดเครื่องเอามือใส่แล้วก็ใช้ครีมได้เลย เดี๋ยวออมจะประกอบให้ดูนะคะ ว่าในเครื่องประกอบด้วยอะไรบ้างใช้งานยังไง เดี๋ยวขอเวลาแกะกล่องแป๊บหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ